ไอ้สมภา เป็นมึงหรือนี่ไอ้สมภา
หยุดไปวะ
เว้ย กูหันเอา
ไป
จำไม่ได้นะ มึงบอกไปเลย มึงพาลำหับ คนรักของกูไปไว้ที่ใดถ้ามึงไม่บอกกูจะเชือดคอมึงซะ
นี่หรือว่าชาติบุรุษ ลอบทำร้ายคนข้างหลัง การกระทำของเจ้า ก็ไม่ต่างกับหมาลอบกัด หากแม้นเจ้าแน่จริง ปล่อยตัวข้า มาสู้กันซึ่งหน้าหรือเจรจากับข้าไป
ก็เอาสิวะถ้ามึงต้องการก็เชิญ มึงบอกกูได้ยัง ว่ามึงพาลำหับ คนรักของกูไปไว้ณที่ใดถ้ามึงไม่บอก บเดชในมือกู ไปชี้มึงแน่
ยามนี้ลำหับ คือเมียของข้าสมภา นางจะอยู่ที่ไหน มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเจ้า
ไอ้ปากชั่ว กูไม่เชื่อ ว่าบัดนี้ลำหับจะตกต้องเป็นเมียของมึง มึงข่มเหงน้ำใจเขา ลักพาตัวเข้ามา โดยที่เขาไม่ยินยอมพร้อมใจแม้แต่น้อย ก็เอาสิวะ หมดต่างคนต่างอ้างสิทธิ์ มึงกับกู มีสิทธิในตัวลำหับเพราะฉะนั้น มึงชักประเดชออกมา นำมาประหัตประหารสู้กัน ใครอยู่ ได้ลำหับไป แต่ถ้าหากใครตาย กูจะฝังพวกมึง อยู่ในสถานที่ตรงนี้
เข้ามาเลย
มึงหมาหรือหมู เป็นชู้ขันหมาก มึงมัน เลวมาก รู้ไหม ไม่บ้าไม่เมา ฉุดเขาทำไม ดูหรือไม่อายหมูหมา ไม่อยากถูกด่า ว่าหน้าด้าน จงหยุดสันดาน เห็นแกได้ อย่าทำส่งเดช เหตุเพราะเสียดาย อย่าทำส่งเดช เหตุเพราะเสียดาย เดี๋ยวกูจะได้หยุดด่า ไม่หยุดเหลี่ยมเละ ทะเลทลาย จะส่งมึงไป นรก ขับผัวคนร้าย ไปนอกโลก ช่วงชิงวิ่งฉกต่ำช้า ถ้ามึงนั้นไม่ใช่มาหมู ส่งเจ้าสาวกู คืนมา กูไม่เชื่อ มึงมันปากสกปรกนัก เมนได้กระทั่งสตรีเพศแม่
ปลูกเรือนตามใจ ผู้อยู่ เรามิ ได้ขู่เย้ยยัน จงหยุดห่วง ห้ำหัน เรามาพูดกัน ดีกว่า หากว่าเรา ขัดแย้ง
ทำไมวะ
ต้องสู้เพื่อยัง ยอดหญิง
ก็มาสิวะ
ยอมถูกยาม สามยิ่ง จะไม่ยอมทิ้ง สินท่า ถึงจะมีภัย ไม่ยอมพลาก ลำหับ เขารัก สมพลาง
ปากชั่วกูจะฆ่ามึง
เข้ามาเลย
มา วันนี้มึงกับกู มาพิสูจน์ให้รู้ว่าชัยชนะมันคือใคร ถ้ากูแพ้กูยอมตาย ถ้ามึงชนะ มึงเอาลำหับไป
พะเนาน้องพี่
ใจเย็นก่อนพี่ รอดูสถานการณ์ไปก่อน
ฮะพะเนา
มาเถอะมึง โอ้ย
พะเนาน้องพี่
ท่านพี่
เจ้าเป็นยังไงบ้างเจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม พี่มาช่วยเจ้าแล้ว บัดนี้ มันโดนด้วยลูกศรอาบยาพิษของพี่ไป คงจะไปไหนไม่รอด
ใช่ ยังไงมันต้องตายแน่ๆ
พี่สองคนไม่ต้อง เป็นเรื่องระหว่างฉัน กับไอ้สมภา ฉันต้องการจับตัว ไอ้สมภา กับสุเผาของเราแล้วก็นำน้ำหับ กลับสู่อ้อมกอดของฉัน
ไม่หรอกพะเนาเจ้าฟังพี่เจ้าใจเย็นก่อนถึงไงก็แล้วแต่สมภาไปไหนไม่ไกล
พะเนา
หากแม้เราตามไปมันคงก็ต้องเป็นศพอย่างแน่นอนรอให้มันสิ้นใจ ลูกดอกอาบยาพิษของพี่ใช้เวลาอีกไม่นาน
ฉันขอร้องพี่สองคนอย่าตามมา
อย่าตามไปเลยน้อง อย่าตามไป
อย่า
อย่า
เลยน้อง
ตามมา
เจ้าอย่าเพิ่งไป
ฉันจะฆ่ามัน
ฮะเนา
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 ไม่ช้าทีแล้ว เรารีบตามไปเถอะ คืนปล่อยไปอย่างนี้ คงเสียท่ามันแน่ไปกันเถอะ
ช่วยข้าด้วย
พี่สำรา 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 พี่สำราได้ยินใช่ไหมพี่สำรา พี่อย่าทิ้งฉันไปนะพี่อย่าเป็นอะไรไปนะพี่สำรา
ถึงเมียสาว เขา สุด เหมือนวิญญาณหลุด จากล่าง น้ำตาต้องล่วง ห่วงเมียข้างหลัง
ฉันอยู่นี่พี่สำราฉันไม่ไปไหน
ความรัก ไม่จางจดจ่อ เมื่อพี่ล่วงลับ ลำหับจงรู้ เจ้าจงไปคู่เคียงเขา
ไม่
หากพี่สิ้นใจ ขอให้เจ้า อยู่กับ ฮานาวเถิดหนอ ช่วยพี่ด้วย
ฟังพี่สำพราก น้ำตาพราก เหมือนถูก
ปวดเหลือเกิน
ทางทาก
ช่วยข้าด้วย
ยิ่งทุกข์ เมียหวังสมสุข เป็นคู่ศก กับพี่ไปทุกข์พอสอ
เห็นเลือดที่ไหล พี่คงไม่รอด
ไหวไหม
เหมือนเรื อที่จอด นอกท่า ลมหายใจแผ่ว
ไม่นะ
แล้วสมภา
พี่สำราญ
ทั้งหูตา เริ่มฝ่อ
ลำหับขาดพี่ สมพลาก
ปวดเหลือเกิน
ก็เหมือน ชีวา สิ้นหวัง ขอจบชีวิต คิดไว้วาง ปิดแล้วเรือนห้าง เรือนหอ
รู้ตัวแล้วนี่ ว่าบุญพี่น้อย
ไม่
จะทำบุญคอย อีกครั้ง จะได้อยู่ เป็นคู่สร้าง พี่จะหาทาง ไม่ท้อง พี่ถูกเขาพาก ต้องจากเป็นผี เพราะบุญ ของพี่ ไม่พอ
พี่สำราญ ไหวไหม
สมภา
พี่สำราญ
ลำหับเอ่ย บุญพี่น้อยนะ
ไม่
ไม่สามารถอยู่ต่อไปได้ พะเนาตามล่าพี่ เราต่อสู้กัน ยังไม่ทันรู้ผลแพ้ชนะ
พี่สำราญอยู่นี่
ก็ถูกคนลอบทำร้าย ยิ่งเวลาอาบยาพิษ พี่คงไม่รอด
ไม่
ความตายพี่ไม่กลัว ห่วงแต่เจ้า ว่ายามที่ไม่มีพี่เจ้าจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร
พี่สำราญ
ลำหับ
พี่สำราญ พี่อย่าทิ้งฉันไปนะ เราสัญญากันไม่ใช่เหรอ เราจะอยู่ด้วยกันที่ป่าแห่งนี้ เราจะร่วมสร้างครอบครัว เราจะมีลูกเล็กๆกว่าหนึ่งข้างหน้า เราจะส่งเขาเรียนสูงๆกลับมาพัฒนาแผ่นดินเกิดเรา หัวเมืองชายแดนแห่งพัทลุงแค่นี้เองมันไม่ได้ไกลแค่ไหน ฉันจะอยู่ได้ยังไงพี่สำราญแต่พี่จะจากฉันไป พี่อย่าจากฉันไปนะพี่สำราญ
ลำหับ เจ้าอย่าพูดอย่างนั้น ชีวิตเจ้ายังมีค่ากับชายหลายคน ข้าผิดเอง ที่ไปแย่งชิงเจ้ามา หานาวรักเจ้าเหลือเกิน ถึงแม้ว่าเจ้าจะเป็นของพี่ แต่เขาก็ยังรอเจ้าอยู่ รับปากกับพี่สิ ลำหับ เมื่อยามที่ไม่มีพี่ เจ้าจะกลับไปอยู่กับพะเนา เขาเลี้ยงดูเจ้าได้ เจ้าจะได้มีชีวิตใหม่ที่ดี พี่จะได้นอนตายตาหลับ
พี่จำลาพี่ฟังฉันนะ
พี่ปวดเหลือเกิน
พี่จำลาพี่ตื่นสิพี่เพิ่งเป็นอะไรไปนะ ฉันรักพี่ พี่จดจำดวงหน้าฉันไว้นะ พี่จำอ้อมแขนฉันไว้ พี่จำทุกชั่วโมงทุกนาทีที่เราได้อยู่ด้วยกัน เราเคยเก็บดอกไม้ ดอกไม้ป่า ขุดเผือกขุดมันกันตามประสาย่า ฉันพอใจในสิ่งที่มีแค่นี้ สิ่งที่มีแค่นี้ของฉันก็คือพี่สมปลาซึ่งเป็นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตฉัน
ข้าหนาว ข้าหนาวเหลือเกิน
พี่ฟังนะ สิ่งที่พี่ขอ ฉันให้ไม่ได้
หนาว
แต่สิ่งที่ฉันจะให้ได้
ข้าหนาว
ฉันจะขอรักพี่ เพียงคนเดียวเท่านั้น ความตายเท่านั้น ที่จะพรากฉันพี่สมปลา
ลำหับเอ่ย รอพี่ด้วย พี่จะตามไปอยู่กับเจ้า รอพี่ด้วย ลำหับ รอพี่ด้วย
ลำหับ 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 ได้มาประสบ พบแฟนสาว หัวอกของเรา แทบสลาย รักมาต้องหยุด สุดบรรยาย ต้องนั่งร้องไห้ เหี่ยวห่อ หมดหวังได้คลอง ต้องครวญคำ หนาว นั่งน้ำตาคอง
ละมา ทำไมเจ้าทำเช่นนี้ ละมา เวรกรรมอะไรของเจ้า ถึงยอมตายเช่นนี้ พี่อุตส่าห์ติดตาม เจ้ามาด้วยความรัก ไม่เคยโกรธ หรือโทษเจ้าเลย เป็นเพราะพี่ใช่ไหม ที่ทำให้เจ้าต้องมาตาย ถ้าพี่รู้ ว่าเจ้าสองคนรักกันมาก่อน พี่จะยอมเก็บความรัก ไว้เพียงลำพัง ไม่ไปสู่ขอเจ้า จนกลายให้เป็นโศกนาฏกรรมแห่งนี้ พี่ขอโทษ พี่ผิดเอง ถ้าขาดเจ้า พี่คงอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้น เจ้ารอพี่นะ พี่จะตามไปอยู่กับเจ้า
รู้ผิดแล้วค่ะ หยุดบ้าคลั่ง แทบจะ ฟังห่าง ลงหลุม อยากให้ผีพา ข้าพาภูมิ เอาล่างฝังหลุม หมดโล เห็นร่างเจ้ากวม นอนสวมกอด รู้แล้ว ว่ายอดยายี นึกว่ามันพา หลบหน้าพี่ จึงตาม กดขี่ ตั้งคอ ยอมแล้วเอวกลึงถึงใจกราบ พอรัก รำหับ หายโกรธ รักเจ้าเหลือที่พี่ขอโทษ แต่ถ้ายังโกรธ แล้วก็ เชิญควักใจพา แล้วฆ่าพี่ ตายแทนคนดี ยอมได้ ให้เจ้าฟื้นมี ชีวิตใหม่ สุขจังดังใจ จดจ่อ
ละมาบ ละมาบ
พี่ไม่โกหก ถึงอกจะหัก หนาว ยังรัก รำหับ อยากบิด นาฬิกา ย้อนเวลากลับ และเอารำหับ ใส่ฮีโฮ มาถึงสุดท้าย ไว้กามเทพ เพื่อจะ วงเล็บ เป็นผลสุดท้าย ไว้กามเทพ เพื่อจะขอเก็บ กืนคำ บุพเพปิดฉาก รักช้ำ แล้วขอ ตายตาม ติดต่อ ชาตินี้ไม่รัก ก็ไม่เป็นไร ชาติหน้า ชาติไหน จะรอ เออ